Revo สี่ประตูเตี้ย เกียร์ธรรมดา หก สปีด รุ่น E ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปลดระวาง รถหมดสัญญาเช่า มือเดียว ไมล์แท้ มีประวัติเช็คศูนย์ตามระยะนะครับ ล็อตนี้คัดมา สี่ คันให้ดูนะครับ ไมล์เริ่มต้น หกหมื่นสองพัน จนถึง แปดหมื่นสี่พัน นะ ได้หลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งทุกคันนะ เป็นหน้า Z Edition นะครับ ดู จะเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับ นี่ นี่นะ หลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งนะ กุญแจครบทั้ง สี่ คันที่คัดมาให้นะ นี่ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง เลยนะครับผม นี่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ